สวัสดีครับกับผมคุณครูสุเมธเหล่าตระกูลงามนะครับครูแมนนะครับวันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่พิธีกรในการที่จะนำคณะครูคณะ ผู้บริหารนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการที่จะมาส่งมอบกำลังใจดีๆให้กับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้เริ่มใกล้ตัวพวกเราเข้ามาทุกทีนะครับ ก็มีข่าวว่าพวกเราเริ่มอยู่ในพื้นที่เสี่ยงกันแล้วนะครับเพราะว่ามีผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับหรือว่าผู้ที่เป็นโรคเองอยู่บริเวณแถวแถวตลาดด้านหน้าโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นในนามของโรงเรียนวังวิเศษวันนี้ทางท่านผู้อำนวยการและก็คุณครูทุกท่านมีกำลังใจจะมาฝากพวกเราทุกคนครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็คุณครูที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ของเราในการจัดการเรียนรู้อย่างดีที่สุดนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนตั้งใจเรียนแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆแต่ว่าเราก็ยังเจอกันในในรูปแบบของออนไลน์ ดังนั้นเออก็ก็ขอให้นักเรียนใช้ ในช่วงนี้ครับใช้เวลาในการค้นคว้าหาความรู้แล้วก็ตั้งใจเรียนกับคุณครูให้ได้มากที่สุดนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนและก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับผ่านวิกฤตโรคระบาดนี้ไปด้วยกันนะครับ สู้ๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ ขอส่งกำลังใจและความห่วงใยไปยังนักเรียนและผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ สู้ๆค่ะ
ครูอ้อมนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะรอวันที่พวกเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะคะ ระหว่างนี้ก็ล้างมือสวมแมสบ่อยๆนะคะ ขอให้ทุกคนรอดจากโควิดทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนวังวิเศษและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ขณะนี้ชุมชนของเราก็อยู่ใน เอ่อถือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้กำลังใจผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนโรงเรียนวังวิเศษทุกคนนะคะว่า ในยามนี้ผอ.เชื่อว่า เอ่อนักเรียนเรามีความรู้ในการป้องกันตัวเองนะคะ ในการดูแลตัวเอง นะคะ ในขณะนี้ผอ.ก็ขอให้เรา เอ่องดไปมาหาสู่กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่ามาตรการในการป้องกันตัวเอง นะคะ ตอนนี้คงต้องปฏิบัติในระดับสูงสุดนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะลูก แล้วเราจะได้เจอกันตอนเปิดเรียนนะคะลูก
เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ปกครองและก็ลูกศิษย์ทุกคนนะครับพวกเราก็ป้องกันตัวเองนะครับแล้วมาเจอกันที่โรงเรียนนะครับคุณครูรอพวกเรากลับมาที่โรงเรียนอยู่นะครับสู้ๆ